ลัคนาราศีกันย์ทำสามเรื่องนี้ได้ภายในสองเดือน จะอยู่รอดปลอดภัย และสำเร็จแถมรวยมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกรทเทวามีเรื่องอยากจะมาฝากบอกกับชาวลัคนาราศีกันย์ครับ เพราะตอนนี้ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเราด้วยนะครับ เลขสี่ไทยครับนี่ครับ โคจรอยู่ในเรือนวินาศครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ แล้วอยู่ยาวถึงสองเดือนเลยครับ ถึง ยี่สิบแปด กันยายนเลยครับ และช่วงเวลาที่พักองศาอีกครับ เดินวิปริต ก็คือ สิบเอ็ดถึงสามสิบ สิงหาคมนี้แล้วนะครับ โอ้โห มีเรื่องที่อยากจะฝากถึงสามเรื่องครับ ถ้าทำได้นะ จะรอดปลอดภัย save เงิน save ทอง แล้วก็จะมีเงินมีทองร่ำรวยไปด้วยเลยนะครับ ข้อแรก อันดับนี้เลยครับ ดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศครับ ระมัดระวังในการโดนหลอก โดนโกง โดนเท โดนแกงนะครับ จะมีเข้ามาเนี่ยเยอะแยะมากนะครับ เช่น เพจปลอมให้จองห้องพัก แต่ช่วงนี้เราก็อยากจะไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศ ปรากฏว่าเป็นของปลอมครับ จองฟรีก็โดนหลอกนะเสียเงินฟรี อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ สอง คนมาพูดให้ลงทุน ช่วงนี้นะจะดีนะจะได้เงินกำไรงามนะ สุดท้ายก็โดนโกง ลงทุนก็เสียเงินเปล่าๆเห็นไหม ถ้าทำตามนี้คือไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะ ตั้งโจทย์ไว้เลยมีสิทธิ์จะมาหลอกเราได้ง่าย อะไรที่ได้มาง่ายๆ ราคาถูกๆ ดูแล้วมันแปลกๆนะครับ ให้รู้ไว้เลยนะ มีสิทธิ์โดนหลอกครับ และยังมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีก โอ้โห ที่มาในหลายรูปแบบ เรียกว่าเป็นมิตรนะครับ แต่เป็นมิจฉาชีพนะครับ โอ้โห แล้วก็เพจลิงก์อะไรแปลกๆอีกนะ ห้ามกดเด็ดขาดเลยครับในช่วงเวลานี้แล้วระมัดระวังให้มากที่สุดคือ สิบเอ็ดถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ครับ เพราะช่วงที่ดาวพุธเดินวิปริตพักองศา โอ้โห เรื่องแบบนี้จะมาเยอะครับ นะ เข้ากันยาไปแล้วก็จะเบาลง แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ โอ้โห มีหลายอย่างให้เราได้เจอได้เจอ และยิ่งช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี่นะครับ ก่อนวันที่ สิบแปด สิงหาครับ ดาวพุธเราอยู่ร่วมกับดาวอังคารก็คู่ศัตรูกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากด้วยนะครับ เรื่องแรกก็คือโดนหลอกโดนโกงในทุกเรื่องทุกอย่าง ทุกทิศทุกทางเลยครับ ระมัดระวังนะ เพราะฟังช่องอาจารย์เกตเทวา อะไรดีก็บอกว่าดี อะไรไม่ดีก็รีบบอก อ่า แล้วก็ป้องกันจะได้ไม่โดนนะครับ ตรงนี้ สองครับ ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเรา ดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนวินาศ เขาเรียกว่าทุสถานุภพนะครับ โอ้โห เป็นเรือนไม่ดีแหละครับ เพราะนั้นก็ควบคุมอารมณ์เราให้ดีนะครับ นิ่งๆไว้ครับ ไม่พูดเยอะ หรือพูดแต่สิ่งที่ดี พูดบวกนะครับ ไม่โป้ปดมดเท็จ ไม่ไปยุแยงตะแคงรั่ว ไม่ด่าไม่แช่งใครนะครับ พูดง่ายๆกันไม่ผิดศีล ข้อมุสาไว้เลยนะ เน้นเลยครับ จะประคองตัวเราให้รอดได้ แล้วเรื่องโซเชียลออนไลน์อีกโอ้โหยุคนี้ก็เป็นยุคออนไลน์ข้อมูลข่าวสารมาได้รวดเร็วให้คิดก่อนโพสต์หรือเจอโพสต์อะไรเนี่ยก็อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะครับให้ไตร่ตรองให้ดีใช้สติปัญญาเยอะๆนะครับทำใจร่มๆนี่เห็นไหมเราก็จะผ่านได้พอเราผ่านได้เราก็ไปทำมาหากินแล้วก็จะประสบความสำเร็จไงครับเห็นไหมนี่คือต้องมีเลยนะควบคุมสติอารมณ์ไว้ให้ดีนะครับแล้วก็อย่าขี้เกียจอย่าลังเลหงุดหงิดง่ายหน่อยโอ้อันนี้บอกเลยว่าไปถึงสามสิบเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ที่กับเราเยอะขึ้นอีกเป็นคูณสองเลยเพราะฉะนั้นเมื่อฟังก่อนรู้ก่อนก็อย่าไปทำสิครับเห็นไหมฮึดสู้ไปเลย โดยเฉพาะดาวพุธเนี่ยจะเด่นเรื่องลังเลโลเลลวนเลไม่แน่ใจไม่แน่นอนรักพี่เสียดายน้องเนี่ยเห็นไหม จะเกิดกับเราได้เยอะมากนะครับแล้วเกิดนานด้วยนะคือปกติดาวพุธเขาอยู่แค่ยี่สิบวันจริงๆถ้าอยู่ยี่สิบวันอาจารย์ไม่ทำคลิปหรอกครับแต่พออยู่สองเดือนเนี่ยมีนัยยะมีความยาวนานมีสิทธิ์เจอครับแต่ถ้าอาจารย์บอกไปแล้วแล้วมาฟังกันเยอะๆแล้วแชร์ด้วยก็ยิ่งได้บุญจะได้ยิ่งป้องกันไม่ให้เรื่องไม่ดีมาถึงเราได้นะครับเห็นไหมเพราะนั้นอย่าเกียจอย่าลังเลนะครับมีสติแล้วก็จะไม่ซุ่มซ่ามแน่นอนครับเพราะตอนนี้ดาวพุธอยู่ดาวอังคารดาวอังคารเป็นดาวรุนแรงรวดเร็วมันก็ซุ่มซ่ามง่ายๆแล้วที่สิบแปดก็จะเบาลงไปนะครับตรงนี้แล้ว ดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศเรือนวินาศคือบ้านดาวอาทิตย์อาทิตย์ร้อนไหมครับร้อนแรงมากพลังงานสูงมากอยู่แล้วเพราะนั้นก็จะใจร้อนไงนี่ได้บอกนะว่าให้ใจเย็นๆใจร่มๆมีสติควบคุมอารมณ์เห็นไหมเราก็จะไม่ทำในเรื่องไม่ดีออกไปเห็นไหมเราก็จะรอดนะครับ ขยันตั้งใจนะครับพูดน้อยทำให้เยอะโอ้โหดาวเป็นวินาศนี่ไม่เหมาะกับการพูดครับเหมาะกับการลงมือทำ action อย่างเดียว ให้แน่วแน่ให้ตั้งใจ แล้วแน่นอนครับดาวพุธถึงแม้จะอยู่เรือนวินาศยังครองตำแหน่งราชาโชคและมหาจักรเห็นไหมแปลว่าถ้าเราทำตามนี้ได้ก่อนนะ ควบคุมอารมณ์ระมัดระวังการโดนหลอกโดนโกงอะไรแบบนี้ หรือข่าวสารเท็จข่าวปลอมข่าวลือข่าวลวงเนี่ยอ่ะถ้าเราผ่านตรงนี้ได้เนี่ยแน่นอนราชาโชคมามีโชคมีลาภมีความสำเร็จมีความร่ำรวยมีความยิ่งใหญ่แข่งขันอะไรก็พบกับความชัยชนะเพราะมหาจักรคือฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบัติฟันโฉงเฉงไอ้ฟันโฉงเฉงคือการแข่งขัน แต่ถ้าเราไปแข่งแล้วเราไปเจอข่าวลือข่าวลวงเราไปหลงเชื่อเชื่อในเรื่องที่ไม่ควรจะเชื่อสุดท้ายเราก็แพ้ในการแข่งขันถ้าเราไม่เชื่อเรายึดมั่นในเหตุผลหลักการเราก็จะผ่านได้เห็นไหมอันนี้ก็บอกไว้เลยนะครับให้ทำตามนี้แล้วข้อสุดท้ายครับ การงานเราครับเพราะดาวพุธเป็นดาวการงานเราเนี่ยงานไปอยู่ในเรือนวินาศครับ ต้องเข้าใจ หรือรู้ไว้ก่อนเลยว่างานต้องเจอปัญหาอย่างแน่นอนในช่วงนี้จะมีเข้ามาแบบชุกๆรัวๆเลยก็ได้เพราะดาวการงานได้สองตำแหน่งไงมหาจักรกับราชาโชคแต่ว่า มีงานเบิ้ลๆแต่ไอ้ที่เบิ้ลๆนี่ก็ต้องมีปัญหามาให้เราต้องแก้คิดเลยว่าเราเป็น Mister Solution นะครับมิสเตอร์แก้ปัญหาเป็นนักแก้ปัญหาตัวยงนะครับ ต้องสู้ต้องลุยทำให้เต็มที่ไปอย่าเกี่ยงงานจะไม่ยากจนนะครับแล้วต้องอดทนห้ามลาออกถ้าออกในเดือนวินานี้ก็ยาวเลยนะเห็นไหมต้องสองเดือนกว่าดาวการงานจะมาทับตัวเราก็จะดีอะไรแบบนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นการแก้คืออะไรก็ เรียกว่าถ้าแก้ไม่ได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หาคนช่วยติดต่อพูดจาดีๆดีมัทุรสวาจาก็บอกแล้วถ้าแท้ใครช่วยก็ต้องไหว้วานช่วยเหลือ ออดอ้อนเอาใจหน่อยนะครับไม่ใช่ไปถึงช่วยให้หน่อยสิทำหน่อยสิเนี่ยห้วนๆอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะตกวินาศด้วย นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเจรจาดีๆก็จะมีคนมาช่วยเพราะยังไงก็ตามก็ยังเป็นราชาโชคนะ ราชาโชคคือโชคช่วยแหละก็จะผ่านได้ถึงแม้จะผ่านในนาทีท้ายๆแต่ก็ผ่านก็จบสวยนะครับและอีกอันนึงที่เรียกว่าใช้ได้ดีคือไม่เป็นเป้านิ่งดิช่วงนี้ดาวการงานมีปัญหาเยอะถ้าเป็นเป้านิ่งนั่งติดโต๊ะติดที่นะไม่ได้ลุกไปไหนรับรองมากันรัวๆหนักเหนื่อยแน่พยายามเดินทางบ่อยๆไม่อยู่ติดที่เช่นเข้าห้องน้ำมั่ง นะตอนเที่ยงก็ลุกไปทานข้าวข้างนอกมีวันลาก็ลาบ้างที่ช่วงเนี้ยอย่าทำงานเยอะเนี่ยก็คืออะไรที่มันไม่ได้ผิดกฎกติกามารยาทเนี่ยทำได้เลยนะครับ หรือหรือจะมีงานต้องเดินทางอยู่แล้วเพราะงานเป็นวินาศเนี่ยจะไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ และที่สำคัญก็คือ ช่วง สิบเอ็ดถึงสามสิบ สิงหาครับงานเก่าๆให้ผลดีมาก เพราะดาวเดินถอยหลังงานเก่าๆจะดีครับงานเก่าลูกค้าเก่าสินค้าเก่าๆลูกหนี้เก่าๆไปคุยเลยครับ สิบเอ็ดถึงสามสิบ มีเกณฑ์จะได้รับการตอบรับที่ดีครับนะอย่าเพิ่งไปหาลูกค้าใหม่หาลูกค้าใหม่คือช่วงนี้แล้วก็สามสิบเอ็ดสิงหาไปแล้วถึงที่แปดกันยายนนะครับที่เป็นแนวทางเอาไปใช้ก็จะดีก็จะรอดนะครับ แล้วก็จัดโต๊ะทำงานบ่อยๆนะก็จะช่วยได้ก็คือโต๊ะทำงานเราก็จะไม่นิ่งแล้วอะไรแบบนี้นะครับหรือเปลี่ยนสถานที่ทำงานบ้างนะหรือไปคุยกับลูกค้าคุยริมน้ำเพราะพุธกับศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำ แล้วจะดีและจะเจริญรุ่งเรืองนะจะประสบผลสำเร็จนี่บอกทางแก้บอกทางไปเคล็ดลับอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นฟังและแชร์กันได้เลย และทำบุญอีกครับเราก็ต้องทำบุญแก้กันหน่อยนะเมื่อดาวตกในเรือนไม่ดีนะครับก็ ดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับเรียกว่าสื่อสารเนี่ยก็โพสต์ธรรมะโพสต์มงคลบ้างนะอย่าโพสต์แต่เรื่องอะไรดราม่งดราม่ามันก็จะไม่ดีโพสต์เลยว่าทำดีได้ดียังไงอะไรเงี้ยหลักธรรมมีอะไรโพสต์ไปเลยหรือจะทำบุญด้วยหนังสือสวดมนต์โอ้โหนี่ก็อานิสงส์เยอะมาก นะครับบริจาคเครื่องเขียนเครื่องเรียนต่างๆก็ดาวพุธก็เป็นดาวอ่านเขียนเรียนอยู่แล้วเห็นไหมทำได้เลยทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลพระ ปริยัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนี่คือทางแก้เลยการทำบุญครับบอกกันครบเลยนะก็หวังว่าทุกท่านจะได้เอาไปประยุกต์นำไปใช้เป็นไกด์ไลน์ได้นะครับจะได้รอดแล้วรวยกันนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเวลานี้แต่แน่นอนครับถ้าใครฟังถึงตรงนี้ ท่านใดสนใจดูดวงเลยนะครับแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงเพราะนี่แค่ดาวพุธแค่ดวงเดียวถ้าดูกับผมเนี่ยผมจะดูทั้งพื้นดวงสิบและดาวจรอีกสิบเลยนะครับละเอียดละเอียดและแม่นยำพร้อมวางแผนชีวิตสู่ความสำเร็จนะครับมีทางออกบอกทางแก้ได้ค่าครูเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอนแอดไลน์ตามที่ลูกศรขึ้นเลยครับ สายเกตเทวาหกห้าทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้อยู่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และคนที่อยากฟังต่อให้จบยินดีครับอาจารย์จะบอกว่าที่ละเอียดเนี่ยมีอะไรบ้างได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรนะครับและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นภาพรูปดวงเองมีติดตัวติดมือถือไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่
ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ